บทที่ สามสิบหก ตู้เฉาฮวาตัดสินใจไม่ได้ นางไม่ได้ให้คำตอบกับคำถามของกู้จือฉี เขาเองก็ไม่ได้เร่งเร้าเอาคำตอบ แต่มั่นใจว่านางจะต้องติดตามเขาออกจากป่าแห่งนี้แน่นอน ต่อให้นางปฏิเสธก็แค่แบกขึ้นพาดบ่าออกไปก็เท่านั้น จะไปยากอะไร วางแผนเสร็จสรรพโดยไม่เปิดปากปรึกษาหารือให้อีกฝ่ายได้รู้ถึงความคิดในใจ กู้จือฉีก็ไม่ใส่ใจกับปัญหาเล็กน้อยเหล่านี้อีก มีปัญหาใดบ้างที่แก้ไขไม่ได้ แก้ไม่ได้ก็หนีไปตั้งหลัก ต้องเสียเวลาคิดให้เปลืองสมอง เปลืองเวลาไปทำไม หลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ครู่ใหญ่ ตู้เฉาฮวาจึงพาเขาลุกขึ้นเดินเข้าไปในป่าลึกอีกครั้ง คราวนี้กู้จือฉีได้เห็นเรือนไม้หลังเล็กที่ตั้งอยู่ท่ามกลางแมกไม้ร่มรื่น บรรยากาศเงียบสงบ ดอกไม้และพันไม้หายากนานาชนิดล้วนเจริญงอกงามเติบโตได้อย่างเต็มที่ อาจจะรกครึมไปด้วยหญ้าที่ไม่ได้รับการดูแลไปบ้าง แต่โดยรวมๆแล้วบรรยากาศดียิ่งนัก นางเดินขึ้นบันไดไปที่ชานเรือนเปิดประตูหน้าต่าง กู้จือฉีเพียงยืนมองอยู่ตรงชานเรือน กวาดตามองความเงียบสงบของสถานที่แห่งนี้ด้วยสายตาเหม่อลอย บ้านหรือ บ้านเช่นนี้หรือที่เรียกว่าบ้าน ชั่วชีวิตของกู้จือฉีมีบ้านหลายหลัง แต่ละหลังล้วนไม่ใช่สถานที่ที่เขาผูกพัน เป็นเพียงสถานที่ที่เขาใช้พักผ่อนนอนหลับแล้วก็จากไปเท่านั้น แต่บรรยากาศเงียบสงบเรียบง่ายเช่นนี้คืออะไร คือสถานที่ที่ทำให้ใจสงบได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือ เกิดความรู้สึกที่ไม่บังควรแวบเข้ามาในหัว เขาเบื่อการเข่นฆ่า เบื่อการแข่งแย่งชิงดี เบื่อการใช้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เบื่อทุกสิ่งเหล่านั้น อำนาจอันยิ่งใหญ่ วาสนาอันสูงส่ง อิทธิพลล้นฟ้า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น เพียงแต่เขายังคงบีบบังคับตัวเอง ให้ทำหน้าที่เหล่านั้น แบกรับความหวังของผู้คนเอาไว้บนบ่าอย่างไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าภาระเหล่านั้นจะสิ้นสุดลงเมื่อใด ชายหนุ่มหย่อนกายเตรียมนั่งลงบนเก้าอี้โยก เสียงหวานก็ดังลอดผ่านหน้าต่าง อย่านั่งเจ้าค่ะ เก้าอี้โยกตัวนั้นเป็นของท่านตา อารมณ์อ่อนไหวของกู้จือฉีถูกทำลายสิ้น เขาจ้องเก้าอี้โยกตัวนั้นเขม็ง ราวกับอยากจะยกถีบเพื่อระบายโทสะที่ถูกตาเฒ่าหวังหน้าตายผู้นั้นหลอกปั่นหัวจนแทบเสียผู้เสียคน แต่ก็ยังยอมไว้หน้าตู้เฉาฮวา เคลื่อนตัวไปยังเก้าอี้ไม้ไผ่อีกตัว คราวนี้เสียงหวานยังคงตะโกนออกมาอีกหน ตัวนั้นก็นั่งไม่ได้เจ้าค่ะนั่นเป็นของท่านยาย ยายเจ้าตายไปแล้ว กู้จือฉียอมย้ายบั้นท้ายไปยังเก้าอี้ตัวสุดท้าย ตัวนี้แล้วหากยังนั่งไม่ได้อีก ข้าจะพังเก้าอี้ทั้งหมด ไม่ต้องนั่งกันแล้ว ตัวนั้นก็นั่งไม่ได้เจ้าค่ะ กู้จือฉีร้องฮึ่มในลำคออย่างเกรี้ยวกราด คราวนี้เขาไม่ฟังคำของนาง ทิ้งตัวนั่งลงไปทันที พลันก็เกิดเสียงดังโครม เก้าอี้ตัวนั้นพังยับ ร่างของกู้จือฉีนอนแอ้งแม้งอยู่บนพื้นชานเรือน ขาชี้ฟ้าหน้าหงาย ตู้เฉาฮวาหน้าซีด รีบวิ่งออกมาจากด้านในมาช่วยประคองเขาให้ลุกขึ้นยืน พลางก้มหน้าต่ำจรดคาง พึมพำเสียงเบา เก้าอี้ตัวนี้พังยังไม่ทันได้ซ่อมเจ้าค่ะ แล้วเจ้าก็ไม่รีบบอก ด้านในมีสุราลูกท้อหมัก ท่านลองชิมดูหน่อยหรือไม่เจ้าคะ นางรีบเอ่ย บรรพบุรุษผู้นี้โมโหเข้าแล้ว ถึงได้รีบเปลี่ยนเรื่อง กู้จือฉียกมือนวดบั้นท้าย ทำท่าเจ็บปวดเกินจริง ตู้เฉาฮวาไม่เคยเห็นเขาบาดเจ็บ ถึงขั้นนี้กับตาจึงร้อนรนช่วยประคองเขาเข้าไปด้านใน ข้าไม่ได้กลับมาเป็นปี บ้านอาจจะสกปรกไปบ้าง ท่านอย่าถือสาเลยนะเจ้าคะ นางปล่อยมือรีบตรงไปยังด้านในแล้วกลับมาอีกครั้ง พร้อมด้วยกระมังและผ้าขี้ริ้ว ปัดเช็ดผงฝุ่นบนโต๊ะเก้าอี้จนสะอาดเรียบร้อย แล้วเชื้อเชิญให้เขานั่งลง พลางเดินหายเข้าไปอีกหน จัดข้าวของให้เข้าที่ จุดไฟตั้งเตาเตรียมทำอาหารง่ายๆ ของแห้งในเรือนมีไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนจากไปนางสะสมเสบียงเอาไว้ไม่น้อย สำรวจดูคร่าวๆมีบางอย่างที่ต้องทิ้ง แต่บางอย่างก็ยังกินได้ กู้จือฉีแซงทำเป็นสำออย ทำตัวอ่อนแอไม่เป็นผล อีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่ใส่ใจ นอกจากจะวุ่นวายกับการทบทวนความหลัง เขาจึงเลิกเสแสร้งเดินไปสำรวจรอบๆเรือนอย่างสนอกสนใจ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่นางเติบโตมา มีความทรงจำของนางมากมาย เขาหยิบตั๊กแตนสานริมหน้าต่างขึ้นมาดูพลันชะงักกึก บัดซบเอ้ย โผล่มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง กู้จือฉีสบถอยู่ในใจ พลางฉีกยิ้มอย่างสยดสยอง ยกมือขึ้นลูบหัวเจ้างูสีเขียวที่พันอยู่ขอบหน้าต่าง เค้นเสียงอ่อนหวานออกมา ลูกรัก พ่ออยู่กับแม่ของเจ้า พาพี่ๆน้องๆเจ้าหลบไปก่อนไป เจ้างูเขียวทำท่าฟังไม่เข้าใจ แลบลิ้นเลียแผลบๆ พองกหัวใส่กู้จือฉี ท่าทางดื้อดึงประหนึ่งเด็กไม่เชื่อฟัง กู้จือฉีจึงคว้าคอเจ้างูเขียวมาถลึงตาใส่ แล้วเค้นเสียงขรึม พ่อพูดเจ้าไม่ฟังหรือ ท่านดื่มชารอประเดี๋ยวนะเจ้าคะ เดี๋ยวข้าจะทำอาหารให้ท่านทาน ทำอะไรหรือเจ้าคะ กู้จือฉีโยนงูสีเขียวออกนอกหน้าต่าง ในใจได้แต่นึกขันตัวเองที่ต้องมาสนทนากับงู พลางขอโทษขอโพยลูกรักในใจ หากโยนออกไปนอกหน้าต่างแล้ว เจ้าตายชาติหน้าหากเจ้าได้เกิดมา ค่อยเกิดมาเป็นลูกข้าก็แล้วกัน ชายหนุ่มหันมาฉีกยิ้มให้แก่คนตัวบาง ที่ถือถาดน้ำชามาวางบนโต๊ะทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ เดินมานั่งบนเก้าอี้แล้วรับชาขึ้นมาจิบ ตู้เฉาฮวามองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วเอ่ยย้ำ อีกประเดี๋ยวสำรับก็เรียบร้อยแล้ว ท่านรอหน่อยนะเจ้าคะ เจ้าเข้าไปทำอาหารต่อเถอะ ข้าอยู่คนเดียวได้ อ้อ นางกวาดตามองรอบๆไปอีกเล็กน้อย ก้มหน้าก้มตาพูด ในหีบนั่นมียาห่วงจินเหลียงอยู่ ท่านอยากใช้กี่เม็ดก็หยิบออกไปเถอะเจ้าค่ะ แค่ได้ยินคำว่า ยาห่วงจินเหลียง หูของกู้จือฉีก็ตั้ง รีบลุกขึ้นไปดูทันที หีบที่ว่าตั้งอยู่ตรงมุมห้อง เขาเปิดหีบพลางเบิกตาโต ไอ้ยา ยาห่วงจินเหลียงที่ผู้คนแย่งชิงกันแทบฆ่ากันตาย นอนซุกอยู่ในหีบมากมายเพียงนี้เชียวหรือ หากคนพวกนั้นได้มารู้มาเห็นว่ายาล้ำค่าเช่นนั้นถูกวางทิ้งไว้ก้นหีบ ราวกับสิ่งของไร้ค่าคงร่ำไห้ปวดใจเจียนตาย กระทั่งเขาผู้ซึ่งติดตามหายาห่วงจินเหลียงมาเกือบทั้งชีวิต ยังรู้สึกเศร้าใจ ข้านอนเคียงหมอนอยู่กับผู้ครอบครองยาล้ำค่าตั้งนานนม ออกตามหาอย่างบ้าคลั่ง บทจะได้มาก็ได้มามากเกินความจำเป็นที่จะใช้ ชายหนุ่มหยิบขวดแก้วขึ้นมา ขวดหนึ่ง เขย่ายาสีน้ำตาลออกมานับ มีมากมายจนละลานตา ก่อนจะตะโกนถาม ทั้งหมดนี้เป็นยาห่วงจินเหลียงหรือ ส่วนใหญ่เจ้าค่ะ มีป้ายชื่อติดอยู่ที่ขวด ท่านหยิบระวังด้วยนะเจ้าคะ นางไม่บอกเฉยๆ แต่เดินมาคุกเข่าตรงหน้าหีบ หรือคนไปคู่ใหญ่ วางขวดแก้วเรียงเอาไว้บนพื้น อ้อ อยู่นี่เอง ข้าว่าแล้วเชียว ว่าข้ายังมียาแปลงโฉมเหลืออยู่อีก ยังคิดจะกินอีกหรือ กู้จือฉีแย่งขวดแก้วในมือบาง แล้วยัดใส่อกเสื้อ ของอันตรายเช่นนี้ให้กินอีกไม่ได้ ตู้เฉาฮวาไม่ดื้อรั้น ตอนนี้กินไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว นางจึงรื้อค้นต่อไป พบขวดแก้วที่ต้องการ ก็โยนยาเข้าปากเคี้ยวๆแล้วกลืนราวกับลูกกวาด พลันรื้อค้นยามาอีกหนึ่งขวด หยิบยามายื่นให้เขา อะไร ถึงปากจะถามแต่ก็ยื่นมือไปหยิบยาโยนเข้าปากอย่างว่าง่าย โดยไม่เสียเวลาไตร่ตรอง ตู้เฉาฮวาเก็บของเข้าที่พลางยิ้มขัน ยาพิษเจ้าค่ะ กู้จือฉีชะงักไปครู่หนึ่งแล้วกลืนยาเม็ดนั้นลงคอ แบมือออกมาตรงหน้าของนาง ยาแก้พิษเล่า ท่านไม่กลัวว่าข้าจะวางยาพิษท่านหรือเจ้าคะ ข้าถึงได้ถามหายาแก้พิษอย่างไรเล่า ไม่ใช่ยาพิษอันใดหรอกเจ้าค่ะ นางไม่ใส่ใจอีก หันไปเก็บขวดแก้วลงหีบอย่างระมัดระวัง นั่นเป็นยาบำรุงกำลังภายใน ท่านน่าจะบาดเจ็บภายในอยู่ ร่างกายถึงร้อนเผาตลอดเวลา ยานี้ช่วยบำรุงกำลัง ลดความต้องการของความเป็นชายลง เจ้า กู้จือฉีโมโหยิ่งกว่าถูกวางยาพิษเสียอีก ความต้องการของบุรุษเพศคิดจะลดก็ลดหรือ เจ้าเห็นข้าเป็นตัวอะไร ศักดิ์ศรีความเป็นชายก็ขึ้นอยู่กับลีลาท่าทาง ความต้องการก็เป็นอีกส่วนที่ทำให้อิสตรีหลงไหลไม่ใช่หรือ หากข้าล้มไม่ลุกแล้วเจ้าจะเอาอะไรกิน ชายหนุ่มคว้าร่างเล็กเข้ามาบดจูบด้วยความตื่นตระหนก เกิดความต้องการของข้าลดลง เจ้าต้องรับผิดชอบ กว่าตู้เฉาฮวาจะรู้ตัวว่าตนเองถูกใช้เป็นหนูทดลอง เพื่อให้อีกฝ่ายเชื่อมั่นว่าความต้องการในกายไม่ได้ลดน้อยลง ร่างของนางก็ป้อแป้แทบหมดเรี่ยวแรง เตาไฟที่ถูกจุดไว้มอดดับไปเมื่อใด ไม่รู้ นางลุกขึ้นจากพื้นบ้านด้วยสีหน้ายับย่น คว้าเสื้อผ้ามาสวมใส่ด้วยใบหน้าบึ้งตึง พื้นเรือนยังไม่ทันได้ถูมีแต่ฝุ่นผง ต่อให้กู้จือฉีใช้เสื้อคลุมตัวใหญ่ของตนเองปูรองเอาไว้ก็ไม่ช่วยอะไร คืนนี้คงต้องนอนที่นี่ ท่านเก็บกวาดที่นี่ข้าจะไปทำอาหาร เจ้าว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้น คนได้กินอิ่มจนจุกฉีกยิ้ม จนเห็นฟันขาวพยักหน้ารับหงึกงัก ไม่ว่านางพูดอันใดกู้จือฉีก็เป็นอันตกลงทั้งนั้น ยกมือขึ้นลูบแผงอกด้วยความโล่งใจ ยังดียังดี เสี่ยวฉีของข้ายังใช้งานได้ มิได้หมดสภาพใช้งานไม่ได้อย่างที่ตื่นตระหนก หนำซ้ำกำลังวังชายังอึดทนกว่าเดิมอีก นางก็แค่ขู่เท่านั้นเอง ยานั่นชื่อว่าอะไรนะ น่าหยิบติดมือไปด้วย ตู้เฉาฮวาสวมเสื้อผ้าเสร็จ ก็ลุกขึ้นควานหาเทียนไข มาจุดเพิ่มความสว่าง เดินเข้าครัวด้วยสองเท้าอันสั่นเทา ต้องอดทนบังคับตัวเองอย่างมาก เพื่อที่จะไม่ต้องนอนหิวกัน กู้จือฉีเองก็อารมณ์ดี หยิบผ้าขี้ริ้วเดินผิวปาก ปัดเช็ดเรือนอย่างไม่ถือสา งานบ้านงานเรือนหาใช่เพียงงานของอิสตรี บุรุษที่ดีต้องรู้จักแบ่งเบาภาระหน้าที่ของผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงของตนเอง ข้าไม่ได้ลดศักดิ์ศรีความเป็นแม่ทัพทมิฬ ข้าก็แค่ไม่อยากให้มือบอบบางคู่นั้นหยาบกระด้าง งานพื้นๆเช่นนี้จะไปยากอะไร ตู้เฉาฮวาหมกตัวอยู่ในครัวครู่ใหญ่ก็ทำอาหารออกมาได้หลายชนิด จัดวางใส่ถาดแล้วยกเข้ามาด้านใน เป็นนางที่ต้องอ้าปากค้าง ยามเห็นกู้จือฉี ถือผ้าขี้ริ้ว เช็ดปัดฝุ่นอย่างชำนิชำนาญ งานบ้านพวกนี้เขาทำเป็นด้วยหรือ มาล้างมือ แล้วทานอาหารค่ำกันเถิดเจ้าค่ะ ที่นอนหมอนมุ้งเก่าหมดแล้ว คงต้องทนนอนบนเตียงแข็งๆนั่นแล้ว เขาว่าพลางโยนผ้าขี้ริ้วลงไปในกระมังน้ำสีดำสนิท จุ่มมือลงไปในถังน้ำสะอาดที่ตู้เฉาฮวายื่นมาให้ ล้างมือจนสะอาดเอี่ยม เช็ดให้แห้ง แล้วไปนั่งบนเก้าอี้ อาหารมื้อนี้เป็นเพียงอาหารง่ายๆ ผัดผักป่า ต้มเห็ดเนื้อตากแห้ง น้ำแกงผักหวานและผัดผักดอง กู้จือฉีไม่ใช่คนเรื่องมาก ช่างกิน หยิบตะเกียบคีบอาหารเข้าปาก รสชาติดีใช้ได้เลยทีเดียว พลางเหลือบมองคนที่ยังยืนอยู่ข้างๆ มานั่งกินด้วยกัน นางมองหน้าเขาอย่างนิ่งงัน พักนี้กู้จือฉีเรียกนางร่วมโต๊ะบ่อยครั้ง เขาวางตะเกียบแล้วตบลงบนพื้นเก้าอี้ตัวที่ว่าง มานั่งกินข้าวด้วยกัน ตู้เฉาฮวาไม่ใช่คนเรื่องมาก นางเองก็หิวมากแล้วเช่นกัน หากเมื่อก่อนตอนที่อยู่เรือนอีเจียน นางมักกินให้อิ่มท้องก่อนที่กู้จือฉีจะมา นางคาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะมากินข้าวเย็นที่เรือนหรือไม่ หากเขามาถึงก่อนเวลา นางมักจะต้องอดอาหารเย็น เพราะกู้จือฉีไม่เคยเรียกให้นางร่วมโต๊ะ หลังรับอาหารแล้ว นางก็ต้องปฏิบัติเขา อาจจะลากยาวไปจนถึงเช้ากว่าเขาจะออกจากเรือน บางครั้งเหล่าเสียวๆนึกเห็นใจ ลอบหยิบขนมให้นางกินรองท้อง คราวนี้นางจึงนั่งบนเก้าอี้อย่างเชื่อฟัง หยิบตะเกียบคีบอาหารให้ตนเอง คุยข้าวเข้าปากอย่างหิวโหย กู้จือฉีตาแทบถลนออกนอกเบ้า ผู้หญิงของข้าไปอดอยากมาจากที่ไหน ข้าไม่ให้นางกินข้าวหรือ เขาวางชามข้าวลง หยิบตะเกียบคีบผัดผักใส่ชามข้าวให้นางอย่างใส่ใจ มืออีกข้างก็รินน้ำชาร้อนใส่ถ้วยให้ กินช้าๆหน่อยไม่มีใครแย่ง ข้าหิว ได้เจ้ากิน กู้จือฉีเลื่อนจานกับข้าวไปตรงหน้าของนางเกือบทั้งหมด เจ้ากินให้หมดเลย ท่านก็กินด้วยสิเจ้าคะ อืม ข้ากิน กู้จือฉียิ้มขันกับท่าทาง การกิน ราวกับเด็กอ้วนจอมตะกะของนาง ผู้หญิงของข้าก็มีมุมนี้เช่นกัน ตั้งแต่มาถึงที่นี่ นางเปิดเผยนิสัยที่แท้จริง เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง มิใช่การก้มหน้าต่ำสำรวมกิริยา ไม่ได้พยายามวางท่าเป็นสตรีเรียบร้อยราวกับผ้าที่พับไว้ ตู้เฉาฮวาเป็นเช่นนี้มีชีวิตชีวายิ่งนัก ซ้ำยังได้เห็นรอยยิ้มของนางอยู่บ่อยครั้ง กู้จือฉีเผยรอยยิ้มอ่อนโยน หยิบเม็ดข้าวที่ติดอยู่ข้างแก้มออกให้อย่างนุ่มนวล นางจ้องหน้าเขานิ่ง พลันหัวเราะเสียงเบา หน้าตาท่านเปื้อนฝุ่นหมดแล้ว รีบทานอาหารเจ้าค่ะ ประเดี๋ยวข้าจะพาไปดูของดี ของดีหรือ กู้จือฉีมุมปากกระตุก ยืดอกแผ่นหลังเหยียดตรง กระแอมเสียงเบา ของดีของเจ้าข้าตั้งตารออยู่ทีเดียว ดวงตาสีนิลเปล่งประกายวิบวับ ในใจเปลี่ยนไปด้วยความคาดหวัง ใครคิดไปถึงหนังสือใต้หมอนเล่มนั้น เหลือท่าไหนนะ ที่ยังไม่ได้ลอง ต้องลอง ต้องลองให้หมดทุกกระบวนท่า หลังมื้ออาหาร เก็บกวาดทุกอย่าง จนเรียบร้อยแล้วตู้เฉาฮวาหรือคนเสื้อผ้าที่พอจะใส่ได้ ออกมาจากตู้เสื้อผ้าล้วนเป็นเสื้อผ้าเก่าเก็บของนางทั้งสิ้น นางรื้อค้นแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ ล้วนแล้วแต่เป็นเสื้อผ้าตัวเล็ก ส่วนของท่านตาที่เหลือทิ้งเอาไว้ก็เล็กเกินไป กู้จือฉีสวมใส่ไม่ได้แน่ นางส่ายหน้าอย่างจนปัญญา ไม่มีเสื้อผ้าตัวไหนใส่ได้เลยเจ้าค่ะ อยู่กันเองสองคนไม่ต้องใส่ก็ได้ ตู้เฉาฮวาถลึงตาใส่เขาคราวหนึ่ง ไม่ใช่สมใจเขาหรอกหรือ นางไม่พูด แต่จุดโคมไฟพาเดินออกจากเรือน อ้อมไปทางด้านหลังเรือน เดินลึกเข้าไปท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่อง ไปตามทางเดินหินที่ปูไว้ กู้จือฉีกวาดตามองไปรอบๆ เห็นลูกไฟสีแดงหลายดวงจ้องมองมาทางเขา ความหวาดระแวงทำให้เขาไม่กล้าวางกระบี่ห่างกาย แต่ตู้เฉาฮวากลับก้าวเดินอย่างทะมัดทะแมง นางพาเดินลัดเลาะไปพักใหญ่จึงหยุดเดิน ถึงแล้วเจ้าค่ะ กู้จือฉีกวาดตามองไปรอบๆด้วยสายตาพึงพอใจ สถานที่แห่งนี้งดงามราวกับสวนสวรรค์ บ่อน้ำพุร้อนขนาดเล็ก ปลูกแซมไม้ดอกนานาพันธุ์ ท่ามกลางแสงจันทร์ บรรยากาศดีเช่นนี้ ความร้อนในกายของกู้จือฉีร้อนเผาอย่างห้ามไม่อยู่ นางวางโคมไฟลง ถอดเสื้อผ้าเจ้าค่ะ รับบัญชา กู้จือฉีกระตือรือร้น ผู้หญิงของข้าสั่งให้ถอดเสื้อผ้า จะรออะไรอยู่เล่า พริบตาเดียว เสื้อผ้าบนตัวของกู้จือฉีก็ถูกสลัดทิ้ง จนเหลือเพียงเนื้อตัวเปลือยเปล่า คนที่กำลังง่วนอยู่กับการทดลองความร้อนในบ่อน้ำพุร้อน หันมาอีกที ใบหน้าก็ชนเข้ากับหน้าขาของคนตัวโต ที่เปลือยกายยืนท้าสายลมเย็นในยามค่ำคืน ตู้โฉฮวา ตกใจ แทบผงะหงายหลังตกลงไปในบ่อน้ำพุร้อน หน้าตาแดงก่ำ เบือนหน้าหนี ท่าน คนหน้ามิอาย สูดลมหายใจลึกรีบเอ่ยออกมาอีกประโยค อาบน้ำไปก่อนนะเจ้าคะ แล้วเจ้าเล่า ข้าไปซักผ้าสักประเดี๋ยวเจ้าค่ะ กู้จือฉีไม่โต้แย้ง มองส่งคนที่เดินหนีไปอีกทางราวกับมีสัตว์ป่าไล่กวดอยู่ด้านหลัง แล้วหย่อนกายลงในบ่อน้ำพุร้อน ความเงียบในยามค่ำคืนมีเพียงเสียงสัตว์กลางคืนร้อง แสงจันทร์นวลผ่อง น้ำพุร้อนและความเงียบสงบเช่นนี้ชวนให้จิตใจผ่อนคลาย สถานที่แห่งนี้ช่างเป็นบ้านที่ดีจริงๆ มิน่าเล่านางถึงไม่อยากจากไป หากจะหาบ้านสักหลังให้เป็นบ้านหลังสุดท้าย กู้เฉอฉีก็อยากจะเลือกสถานที่เช่นนี้ ชายหนุ่มวางสองแขน พาดไปกับร่องหิน แหงนหน้าเงยมองพระจันทร์ แม่ทัพทมิฬ ตำแหน่งนี้หาความสงบสุขในชีวิตไม่ได้ มีแต่ต้องตายด้วยคมหอกคมดาบเท่านั้น ไม่ต้องอาศัยหมอดูเทวดาทำนายชะตาชีวิต กู้จือฉีก็รู้ตนเองดีว่าเป็นคนอายุไขสั้นผู้หนึ่ง ไม่แน่ว่าพ้นออกจากป่าในวันพรุ่งนี้ เขาอาจจะต้องสิ้นชีพแล้วก็เป็นได้ หากพรุ่งนี้จะต้องตาย เหตุใดวันนี้จึงไม่หาความสุขสำราญให้กับตนเองเล่า ตู้เฉาฮวาซักผ้าและอาบน้ำชำระร่างกายจนเสร็จ ก็เดินกลับมาอีกครั้ง ก็เห็นคนตัวโตนอนหลับ พิงศีรษะกับหินอยู่ในบ่อน้ำพุร้อน นางยืนเฉย ไม่ได้ส่งเสียงเร่งเร้า เลือกที่จะหามุมเหมาะๆนั่งรออย่างเงียบเชียบ กู้จือฉีไม่เคยอยู่นิ่งเฉย นางแทบไม่เคยเห็นเขาหยุดนิ่ง ภารกิจนอกจวนนั้นนางไม่รู้ว่าเขามีภารกิจอันตรายอันใดบ้าง แต่บาดแผลน้อยใหญ่บนตัวของเขา ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่าเขาไม่เคยมีชีวิตสงบสุขเลยสักครั้ง นางจึงปล่อยให้เขาแช่อยู่ในน้ำพุร้อนไปเช่นนั้น ยื่นมือออกไปเด็ดดอกไม้ นั่งสานมงกุฎดอกไม้เล่นฆ่าเวลา นั่งรอจนลมหนาวเริ่มรุนแรงขึ้น มงกุฎดอกไม้ในมือถูกวางไว้บนโขดหิน พลางเดินเข้าไปใกล้แล้วคุกเข่าลง ยื่นมือแตะบนบ่าแข็งแรงเปลือยเปล่าเบาๆ นายท่านตื่นเถิดเจ้าค่ะ กลับเรือนไปนอนเถิดเจ้าค่ะ คนที่คิดว่าหลับลืมตาพรึบ ไร้อาการง่วงงุน กระชากร่างเล็กลงไปในบ่อน้ำพุร้อนด้วยกัน ตู้เฉาฮวาไม่ทันระวังตัวร้องว้ายได้คำเดียว ก็รีบเกาะเกี่ยวร่างแข็งแรงไว้แน่น ยกมือลูบผมที่เปียกแนบลูบไปกับใบหน้า แล้วทุบฝ่ามือลงบนร่างแกร่งหนักๆ หลายต่อหลายครั้ง เล่นอะไรกันข้าตกใจจะแย่แล้ว เจ้ายังไม่ได้อาบน้ำ ข้าอาบแล้วเจ้าค่ะ ข้าไม่เห็น นางต้องอาบน้ำให้เขาดูหรือ ตู้เฉาฮวาถลึงตาใส่พลางดิ้นรนจะพาตัวเองขึ้นจากบ่อน้ำพุร้อน แต่มือหนากลับยึดเอวของนางไว้แน่น ประกายตาวิบวับเช่นนี้ เห็นแล้วชวนให้ขนลุก นางกลืนน้ำลายเหนียวหนืดลงคอ อย่างหวาดระแวง ขืนตัวเอาไว้มั่น อย่า แม้แต่จะคิดเชียวนะเจ้าคะ ที่นี่ไม่มีใครเห็นหรอก ไม่ ไม่เอา อืม เสียงหวาน ถูกดูดกลืนหายไปในลำคอ เสื้อผ้าที่เพิ่งสวมใส่เปียกลูบไปกับเรือนร่างอรชร เน้นสัดส่วนให้เด่นชัดแม้ในความมืดสลัว ที่มีเพียงแสงจันทร์เป็นเพียงแสงสว่างเดียว กู้จือฉีฟังเสียที่ไหน โยนอาภรณ์เปียกชื้นขึ้นไปกองบนโขดหิน ไต่ริมฝีปากร้อนไปบนผิวเนื้อเนียนละเอียดกระทบแสงจันทร์ เปล่งแสงราวกับมุกมณีล้ำค่าอย่างหลงไหล กระซิบเสียงพร่าริมซอกหูเล็กอย่างเว้าวอน เป็นเจ้า เป็นเจ้า เท่าไหร่ก็ไม่พอ